สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสอนทุกคนนะครับเล่นในส่วนของนี่เลย Spiral Trial นะครับที่อยู่ด้านหลังนะเห็นป่ะที่จะเป็นเหมือน Portal ตรงนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วไม่เจอนะครับลองออกแล้วเข้ามาเซิร์ฟ V ใหม่นะครับทุกคนนะพี่ไม่แน่ใจจริงๆนะว่ามันเกิดทุกกี่นาที แต่ว่ามันบอกเวลาโค้ดอยู่นะเห็นไหมตอนนี้เหลือเวลาอีก4นาทีนะประตูมันจะหายไปนะครับทุกคนเวลามันหายเนี่ยพี่ชอบออกเข้าใหม่แล้วมันก็มักจะเจออยู่เรื่อยนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะครับทีนี้เนี่ยทีมที่เราใช้นะครับทุกคนจะมีประมาณนี้เลยนะครับก็ตัวหลักที่สำคัญมากๆก็คือตัวนี้ก็คือตัวนี้มันชื่ออะไรวะพี่จำไม่ได้แล้วเป็น Godly นะครับทุกคนนะนี่ตัวละครนี้นะ True Dragon นะอันนี้มันชื่ออะไรริโมรุป่ะเออริโมรุอันนี้มันใส่ skin อยู่นะครับแล้วก็ใส่ soul อันนี้นะครับทุกคน skill ต้นไม้ของริโมรุเนี่ยเป็น cri นะตัวนี้สำคัญมากนะเป็น damage ที่เขาเรียกว่าอะไร damage ในการปิดบอสในการกำจัดบอสนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ตัวละครนี้นะครับสำหรับใครที่ทำ quest Godly เนี่ยก็ใส่มาด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดู 2 แบบแล้วกันนะแบบแรกก็คือแบบสำหรับคนที่ทำ quest ก่อนนะครับทุกคนก็คือ quest Godly เนี่ยมันจะมี quest หนึ่งนะครับที่มันต้องเล่นคู่กับตัวละครชิมอนก็คือ quest นี้นะเราต้องเอาตัวละครชิมอนเข้าไปเล่นด้วยนะครับ10 รอบนะครับนะรอบนึงก็ประมาณ 10 นาทีนะครับทุกคนนะสำหรับชิมอนนั้นไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะครับทุกคน skill ต้นไม้ของชิมอนเนี่ยเอาเป็น damage อยู่นะตอนนี้เนาะแล้วก็ damage ต้นเกมจะเป็นแกรมมี่นะครับใส่อันนี้ตีบอส 15%นะครับทุกคนแกรมมี่เนี่ยอัพเป็นอะไรสาย cri เหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็ตัวเงินที่เหลือก็จะเป็น support มาเลยนะก็คือจะเป็นตัวนี้ใครไม่มีตัวนี้ก็ใช้ยูจินโฮก็ได้นะแล้วก็เป็นไอดอลกับบูมา2ตัวเหมือนกันนะครับเป็นต้นไม้ support ประมาณนี้เลยแล้วก็ soul อะไรเนี่ยประมาณนี้ตัวนี้ไม่ได้ใส่ soul นะเอ๊ะทำไมโรบินพี่ใส่ soul ด้วยวะจริงๆอันนี้
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3 เท่าเลยนะครับ ตัว MVP นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TT1234 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทนะครับ
ใส่ soul เพิ่ม cast นะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ก็เพิ่ม cast 7%เอ้ยโรบินใส่ผิด soul นี่หว่าโรบินใส่ soul damage ทำไมวะเนี่ยไม่จำเป็นนะอาถอดออกนะโรบินก็ไม่ได้ใส่ soul นะไปประมาณนี้เนาะทุกคน ทีนี้นะครับเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าก่อนที่ประตูมันจะปิดนะครับเหลือเวลา 3 นาที ก็ประตูเนี่ยมันจะ drop 2อย่างนะก็คือตัวละครที่ชื่อว่า Two Spiral นะเราต้องหาตัวนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจำเป็นในเขาเรียกว่าอะไรจำเป็นในการ Evo Godly นะครับทุกคนต้องมีตัวนี้นะแล้วก็อันนี้เป็นการEvo Shimon นะครับเป็นของ Evo Shimon สำหรับใครที่ไม่ได้มาในตอนอีเวนต์ฮาโลวีนนะเนี่ยก็คือมันเป็นฮาโลวีนที่มันเพิ่งจะหมดไปนะเราก็ต้องเอามารีเขาเรียกอะไรเราต้องมา Evo ร่างชิมอนร่างนี้นะเดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่าอ่ะ คือชิมอนร่างปกติก็คือร่างนี้นะครับทุกคนก็คือร่างแรกนะสำหรับร่างเนี้ยร่างแรกทุกคนสามารถหาจากแบนเนอร์3ได้เลยนะนี่ก็เข้าไปสุ่มที่แบนเนอร์3ได้เลย กด select ตัวละครนะครับแล้วก็เลือกชิมอนนะครับแล้วก็สุ่มมาได้เลยนะเพราะว่าฮาโลวีนมันหมดไปแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ของนี้ก็คือคลอดิวตรงเนี้ยก็คือเนี่ยเห็นปะอยู่ในด่าน Two Spiral นั่นเองนะครับก็ต้องเล่นทั้งหมด 25 เกมนะเพราะว่าโอกาส drop น้อยเหลือเกินนะครับ 2.5% แล้วก็ตรง view hazard ตรงเนี้ยเขาก็มีการแจ้งเตือนนิดนึงว่ามันต้องเล่นยังไงนะครับทุกคนคือเขาก็จะบอกประมาณว่าไอ้มอนเนี่ยมันจะเก่งขึ้นทุก 3 นาทีนะครับแล้วก็โหมดเนี้ยมันจะไม่จบลงนะครับจนกว่าบอสที่ชื่อว่า Two Spiral เนี้ยจะถูกจำกัดนะหรือว่าถูกหรือว่ามันตายนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้เขาจะบอกว่าศัตรูเนี่ยจะได้รับattack speed เพิ่ม 50%แล้วก็โล่ 10 นะครับทุกคนหลังจากที่มันเดินผ่านจนจุด Red Galaxy ก็คือในด่านมันจะมีจุดที่เป็น Galaxy สีแดงๆนะถ้าศัตรูมันเดินผ่านมันก็จะได้รับ buff ตรงนี้ อันนี้เป็นการ buff ศัตรูนะทุกคน แล้วก็อันนี้มันบอกว่าบอสเนี่ยสามารถโจมตีผู้เล่นได้โดยตรงนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเราตายเราก็จะโดนกลับล็อบบี้ทันทีนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเข้าไปเล่นกันเล่นได้ตั้ง 6 คนนะครับทุกคนนะจัดไปนะอ่ะทุกคนเข้ามาแล้วนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูทั้งหมด2เกมนะอันนี้เป็นเกมแรกนะครับทุกคนนะจะเล่นแบบ real ๆคือไม่กอเลยนะก็คือคลิปเนี่ยจะตัดแบบว่าไม่ skip เลยเดี๋ยวเล่นให้ดูไปเลย ก็คือมาถึงเราก็จะวางแบบนี้ไปก่อน ก็คือวางตัวนี้พี่จะวางมุมประมาณนี้ให้มันแบบกระจายกระจายกันหน่อยนี้แล้วก็มีตรงกลางตัวหนึ่งแบบนี้ประมาณนี้นะครับวางตัวนี้แล้วก็วางอีกตัวหนึ่งประมาณตรงนี้แล้วก็วางแบบนี้พี่จะวางให้ดูก่อนแล้วกันแบบนี้นะครับทุกคนประมาณนี้ปุ๊บอันนี้ต้องหลบนะอันนี้ต้องหลบหลบนะทุกคนถ้าเราไม่หลบนะครับเราจะเลือดลดนะเราต้องหลบมันถ้าเราโดน4ครั้งอ่ะเราจะเด้งกลับล็อบบี้นะครับทุกคนนะเข้าใจไหมประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็ไปอัพตัวเงินอย่างเดียว อัพตัวเงินอัพตัวเงินไปนะครับตั้งเป็น1ไว้นี่ตั้งเป็น1ไว้แบบนี้เลย ตั้งเป็น1ไว้มีตังกาไปนะครับทุกคนเงินเนี่ยเราจะได้จากการฆ่ามอนซะส่วนใหญ่นะเพราะสังเกตปะว่า wave มันไม่นี่นะมันไม่ skip นะครับทุกคน แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเราปล่อยมอนเดินผ่านจุดสีแดงตรงนี้นะก็คือ Red Galaxy เนี่ยสีแดงตรงนี้นะครับทุกคนมันจะได้รับ Attack Speed 50% แล้วก็ได้รับโล่ 10 นะ10 โล่พี่ไม่แน่ใจไอ้ที่ได้รับหมายถึงว่าศัตรูพวกนี้ไอ้มอนพวกนี้ได้รับหรือว่าตัวบอสได้รับนะ มันหมายถึงความ enemy น่าจะไปถึงมันตอนที่มันเขียนอะหน้า hazard มันเขียนว่า enemy นะมันน่าจะหมายถึงไอ้นี่แหละน่าจะหมายถึงศัตรูตรงนี้นะทุกคน นี่จะวางประมาณนี้นะครับโอเคไหมถ้าเกิดว่าเกมที่2เนี่ยที่พี่จะเล่นเนี่ยสมมุติว่าเราเล่นตัวละครชิมอนเนี่ยครบ10รอบแล้วคือเราจะทำ quest Godly ใช่ไหมเราต้องเล่นเอาตัวชิมอนมาวางเนี่ยให้เล่นทั้งหมด10รอบนะแล้วก็ถ้าเราผ่านแล้วเนี่ยให้เปลี่ยนจากชิมอนเป็นซูบารุนะทุกคนซูบารุเป็นตัวละครที่อยู่ในโหมด Survival เนาะก็ไปหามาแล้วก็เอาซูบารุมาแทนเพราะว่าซูบารุเนี่ยมันจะแก้ปัญหาตอนที่เราโดน stun สังเกตว่าพวกนี้มันโดน stun อยู่นะเห็นไหม เดี๋ยวดูนะจังหวะที่โดนโจมตีนะทุกคนนะมันจะโดน stun เอ้ยนี่โอ้ยเลือดลดป่ะเลือดมันลดเห็นป่ะเนี่ยมันจะโดน stun นะถ้าเรามีซูบารุนะทุกคนนะพวกนี้มันจะไม่โดน stun แล้วมันทำให้เราเล่นจบได้เร็วขึ้นนะก็เราจะตีได้เร็วขึ้นนะ ก็เปลี่ยนตัวนี้ออกเอาซูบารุมาเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูเป็นเกมที่2แล้วกันโอเคไหมประมาณนี้นะครับทุกคนตอนนี้เราฟาร์มเงินอย่างเดียวนะฟาร์มเงินไปก่อน เดี๋ยวลองเข้าไปรับ damage ให้ดูนะนี่รับ damage ดูนะอันนี้ยืนรับ damage ป้างนะเห็นปะจะมีหลอดเลือดนะครับทุกคนอยู่ทางมุมซ้ายเอ้ยมุมขวานะนี่หลอดเลือดเราก็จะลดไป 25% นะถ้าเราโดน4ทีเราก็จะตุยนั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะแล้วจริงๆเนี่ยถ้าเรามีจังหวะนะถ้ามีจังหวะที่วางเงินเนี่ยถ้าวางตัวนี้ได้ก็วางเลยเนี่ยมีเงิน 4,000 ก็วางเลย วางตัวนี้จากนั้นก็มาเราจะมาทำการนะเราจะไม่แปลงร่างอันนี้เป็นร่างมังกรนะทุกคนนะเราจะเล่นแบบไม่แปลงร่างนะทั้ง2เกมนะพี่ลอง test ดูแล้วนะเวลาไม่ต่างกันนะจริงๆเล่นแบบไม่แปลงร่างน่าจะโอเคกว่าด้วยซ้ำนะครับทุกคนอ่ะมาถึงเนี่ยวิธีการที่เราจะทำให้ตัวละครนี้มันได้ damage ที่เก่งขึ้นนะครับทุกคนเรากดนี้ก่อนเลย form select นะครับทุกคนนี่ถ้ามันโดน stun อยู่มันจะกดไม่ได้นะอ่ะพอเรากด form select ให้เราเลือก True Dragon ก็จะเห็นว่าจะมีหลอดแต้ม1ล้านมาตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมจากนั้นเรากด skill Reality Warping นะครับทุกคนเลือกธาตุไฟนะครับใส่ตัวละครตรงนี้เราจะเปลี่ยนธาตุตรงนี้นะปุ๊บเท่ากับว่าตอนเนี้ยตัวละครที่อยู่ตรงนี้นะก็คือแกรมมี่เนี่ยมันเป็นธาตุพืชใช่ปะเท่ากับตอนนี้ในตัวแกรมมี่ตอนนี้มันจะเป็นทั้งธาตุพืชแล้วก็ธาตุไฟอยู่ในตัวนะเอามีเป็นธาตุน้ำดีกว่าเป็นธาตุไฟและธาตุน้ำเหรออยู่ในตัวแกรมมี่มันเปลี่ยนธาตุได้ด้วยเหรอจากนั้นครับเราก็จะทำการกินนะโดยใช้ skill นี้นะจำไว้นะ skill ตัว G นี่นะครับแล้วก็กด Ally นะทุกคนแล้วก็เลือกตัวที่เราเมื่อกี้นะนี่ตรงนี้กดตรงนี้แล้วกินเข้าไปปุ๊บพอเรากินเข้าไปเนี่ยแล้วเรากดไปดู skill craft นะทุกคนนะ อ่ะแป๊บนึงนะปุ๊บตรงนี้มัน stun อยู่เรากด skill ไม่ได้นะรอ stun หมดก่อน แล้วก็ยังไม่หมดเลยกด skill craft นะครับเราก็จะใช้ในส่วนของไฟได้นะแล้วก็เมื่อกี้มันเป็นธาตุอะไรอยู่นะเป็นธาตุแสงแล้วนี่มันเป็นธาตุแสงใช่ไหมก็ใช้แสงได้นะจากนั้นเราวางแกมมี่ไปเหมือนเดิมแล้วก็ใช้ Reality Warping เปลี่ยนเป็นธาตุน้ำเรียงมาเลยนะเรียงจากไฟน้ำแล้วก็อันนี้มาเลยเรียงมาเรื่อยๆทีละอันไปเลยนะครับจากนั้นก็อันนี้ skill G แล้วก็ ally แล้วก็กินปุ๊บ จากนั้นก็ดู skill craft ต่อน้ำนะใช้น้ำได้อันไหนที่มันเป็นติ๊กถูก2อันให้เราใช้ไปเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็เราต้องเอาตัวละครตัวนี้นะก็คือริมูรุใช่ปะต้องเอาริมูรุไว้ตัวช่องแรกนะทุกคนอย่าลืมนะเอาริมูรุไว้ช่องแรกจากนั้น เราก็วางตัวนี้ด้วยวางเกมมี่ต่อนะครับแล้วถ้ามัน wrapping ได้ก็ skill wrap อันนี้เราขาดอะไรเราขาดธาตุมืดกับธาตุพืชนะครับทุกคนแล้วก็ reality wrapping เป็นธาตุพืชแล้วก็วางตรงนี้แล้วก็ skill G นะทุกคนปุ๊บ ally นะครับทุกคนแล้วก็กินปังเข้าไปปุ๊บจากนั้นเราก็จะมากด skill craft อ่ะกดไม่ได้โดน stun อยู่นะทุกคน แกรมมี่เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถวางได้ทั้งหมด 12 ตัวนะครับทุกคนนะโอเคไหม12 ตัวนะครับทุกคนย้ำอีกครั้งนะครับ12 ตัวเยอะมากๆวางลงไปต่อปุ๊บแต่ว่าการที่จะวางได้ 12 ตัวนั้นน่ะเราต้องมีเงื่อนไขในการทำ total damage ให้ได้ 1 ทีมั้ง ต้องทำมันจะมี passive เนี่ยที่ทำให้เราวางได้เยอะขึ้นเนี่ย passive นี้นะครับทุกคนมันจะทำให้ตัวละครวางได้ 12 ตัวนะก็คือต้องทำ damage รวมเป็น 1 ทีแล้วก็โจมตีมอนตัวเดิม 10 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเล่นไปสักพักหนึ่งมันจะวางได้ทั้งหมด 12 ตัวอ่ะตอนนี้เราวางไปทั้งหมดเท่าไหร่เราวางไปทั้งหมด6 ตัวนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ทดสอบไปเลยเราก็วางดูว่ามันวางได้ยังถ้ามันวางได้แล้วแสดงว่า มันทำเงื่อนไข passive เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็จะวางไปเลยให้ครบ 12 ตัวมันจะบอกเห็นปะเต็ม 12 ตัวแล้วจากนั้นนะครับเมื่อกี้เราขาดธาตุมืดใช่ไหมเราขาดธาตุมืดแล้วก็ Reality Warping ธาตุมืดนะครับทุกคนปุ๊บแล้วก็ใช้ skill G นะ skill G ตรงนี้ Ally แล้วก็กินตรงนี้ปุ๊บ สำหรับใครที่กด skill แล้วมันไม่ขึ้นตัวสีเขียวๆแบบเมื่อกี้ที่เป็นเขียวๆแบบเนี่ยยังไงเดี๋ยวทำไงให้ดูเนี่ยกด skill อย่างนี้ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูกด skill โซนี้ skill โซนี้เป็นการกินเพื่อเพิ่ม damage นะปุ๊บเนี่ยเห็นปะใครที่ไม่เป็นเขียวๆแบบนี้นะให้มาตั้งค่านะครับทุกคนแล้วก็ลองเปิดอันนี้ดูนะ นี่ลองปิดอันนี้ดูนี่ลองปิด disable ability effect ลองปิดตรงนี้ดูนะครับโอเคไหมแล้วก็กินเขียวๆนี่ไปนะครับทุกคนกินอันนี้ไป1ตัวเนี่ยเราจะได้ damage เพิ่มมา 30% ดูนะเห็นไหมอ้าวทำไมได้เป็น 90% เลยวะได้ 30 ไม่ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยวนะมันทำไมมันได้ 90 อ่ะ มันต้องได้ 30 ไม่ใช่เหรอหรือว่าเป็นเพราะว่าเราใช้ skill หมดแล้วเลยได้ 90 เดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่งนะตอนนี้เรา skill ครับเราโดน stun อยู่นะแป๊บหนึ่งนะ โอเค รอแป๊บหนึ่งมันน่าเบื่อตรงนี้แหละถ้าเราเอาซูบารุมาแทนเราก็จะไม่โดน stun นะแล้วก็อันนี้โอเคใช้ได้ปุ๊บตรงนี้เราก็กินนะตอนนี้บวก 90% อ่ะกินอีกตัวหนึ่งดูนะกินตัวนี้ปุ๊บบวกเท่าไหร่บวกทีละ 90% หรอไม่ใช่ 30% หรอทุกคนเฮ้ยบวก 90% โคตรเยอะนะทุกคนตอนนี้เรามีเงินอยู่1ล้านอ่ะถ้าใครจะทำ quest นะครับอย่าลืมวางตัวนี้ด้วยนี่วางตัวละครนี้ด้วยนะนี่อย่าลืมวางนะทำ quest Godly นะต้องวางตัวละครชิมอนทั้งหมด10รอบนะแล้วก็เล่นให้ชนะนะครับ buff idol ด้วยได้ไหม buff idol เข้าไปนะครับทุกคนจากนั้นนะครับ พี่จะมาใช้ skill นี้เพิ่ม damage เราจะมาเพิ่ม damage กันนะก็กด skill นี้มา skill นี้ถ้ากดได้นะให้กดเรื่อยๆนี่กด skill นี้เรื่อยๆนะใส่ตัวละครพวกนี้นะครับทุกคน เราจะกินทั้งหมด6ตัวนะเราจะกินให้ได้6ตัวกินไปกินนี้กินไปให้ได้6ตัวกิน6ตัวก่อนอันดับแรกหมายถึงว่ากินแกมมี่ให้ได้6ตัวก่อนนะครับนะทุกคนเราจะเหลือแกมมี่ไว้6ตัวนะ กด skill กินได้ก็กดนะกินไปก่อน กินมาไอตัวที่เรากินไปแล้วเราจะวางไม่ได้นะตอนนี้แกมมี่อยู่ในสนามเนี่ยเท่าที่เห็นมีทั้งหมดเท่าไหร่วะ มี7ตัวลองวางเพิ่มได้ไหม8แกมมี่มี8ตัวนะครับทุกคนเดี๋ยวจะกินแกมมี่อีก2ตัวกินไปอีก2ตัวกินนะครับทุกคน กินไปอีก2ตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวกินอีกตัวหนึ่งก่อน กินอีกตัวหนึ่งปึ๊บ กินเราติด stun อยู่นะทุกคนนะจริงๆเนี่ยเล่นถ้าเล่นแบบไม่อธิบายมันจะเล่นได้เร็วกว่านี้นะอันนี้มันต้องมาอธิบายกันด้วยนะเดี๋ยวกินให้ดูก่อนกินไปนะทุกคนปึ๊บกินไปตอนนี้จะเห็นว่าแกรมมี่ในสนามนะมีทั้งหมด6ตัวนะเอาวางเพิ่มได้ไหมวางเพิ่มไม่ได้มี6ตัวตัวนี้ให้ขายทิ้งไปก่อนตัวที่อยู่ด้านนอกแบบนี้ให้ขายทิ้งไปก่อนนะครับเก็บไว้ก่อน1ตัวแล้วก็มันจะเหลืออยู่5ตัวเรามาอัปเกรดให้มันเต็มนะตัวหนึ่งจะใช้เงินอัพ200,000นี่ตัวหนึ่งอัพ200,000นะเต็ม5ตัวก็1ล้านใช่ไหมทุกคนเต็ม5ตัวก็1ล้านทีนี้นะครับเราก็จะมาใช้ skill True Dragon นะครับนี่ True Dragon นะกินเลยนี่กินตัวละครที่รับเต็มเมื่อกี้กินเข้าไปก็จะเห็นว่าหลอดนี้มันก็จะเด้งมานะครับทุกคนนะหลอดนี้มันก็จะเด้งมากินนะ True Dragon เบรกเดี๋ยวนะโดน stun นะครับทุกคนเราต้องหลบการโจมตีที่เป็นสีแดงๆที่พื้นอะไรที่มันเป็นสีแดงๆขึ้นมาเราต้องหลบทั้งหมดนะถ้าไม่หลบเราก็จะโดนเลือดเราจะลดทีละ 25% นะกด True Dragon กินไปนะทุกคนกินไป True Dragon นี่ไม่ติด cooldown นะกินไปเลยนะทุกคนกินไปเลย นี่ปุ๊บกินไปกินไปปุ๊บกินไปกินไป กินไปปุ๊บประมาณนี้ ตอนนี้เรากินไป 5 ตัวแล้วจริงๆหลอดนี้มันควรจะเต็มแล้ว พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมหลอดมันไม่เต็ม หลอดมันอยู่ 990,000 เห็นไหม ทีนี้ก็เลยต้องวางอีกตัวหนึ่งไป อัพประมาณนี้แล้วกันพี่เกียรติคำนวณนะประมาณนี้แล้วกินไป กินอีกตัวหนึ่ง กินอีกตัวหนึ่งประมาณนี้ปึ๊บไอ้วงนี้ไม่หลบได้ไหมไม่หลบให้ดูเห็นปะเลือดลดนะ <laughs> เห็นป่ะดูมุมขวานะเลือดลดไป 50% แล้วนะครับทุกคนพอหลอดนี้มันเต็มยังเอ้ายังไม่เต็มอีกยังไม่เต็มอีกไม่เป็นไรเอาวางนะเราก็กินให้มันเต็มอ่ะ เราใช้ skill 2 แล้วก็กินให้มันเต็ม1ล้านอ่ะตอนนี้ดูนะเป็น1ล้านทับ1ล้านแล้วเอาเมาส์มาชิมดูนะเป็น1ล้านทับ1ล้านแล้ว จากนั้นเราก็จะใช้ skill craft นะครับทุกคน skill craft ตรงนี้ให้หมดเลยนะให้หมดเลยนะแล้วก็เรามีเงินเราก็อัพตัวนี้ด้วยนะอัพตัวนี้ให้เต็มเลยนี่อัพตัวนี้ให้เต็มนี่กดตรงนี้ก็จะเต็มนะ damage ตอนนี้4 trillion นะครับทุกคน skill craft ใช้ให้หมดนะตอนนี้น่าจะใช้ได้หมดแล้วเพราะว่าเรากินไปแล้วไอ้ True Dragon เราเสร็จหมดแล้วอ่ะนี่ใช้ skill craft ให้หมด ปุ๊บอันนี้ต้องหลบแล้วเพราะว่าโดนไป2ทีแล้วไม่ควรโดนเพิ่มแล้วนะเดี๋ยวโอกาสเราจะน้อยโอเคโดน stun อยู่แล้วเราก็มาวางแกมมี่ที่เหลือด้วย วางรอบนอกก็ได้อ่ะแกมมี่นี้เราจะไม่ได้อัพทำ damage แล้วนะเราจะกินนะ โอเคอันนี้คือแกมมี่ที่เหลือที่เราสามารถวางได้ก็ใช้ skill โซในการกินไปด้วยแล้วก็กด skill craft ไปด้วยโอเคไหมประมาณนี้เราจะกินให้หมดปึ๊บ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 จนกว่าเราจะไม่สามารถวางแกมมี่ได้อีกอ่ะมีโซก็กดโซไป แล้วก็ skill craft ก็กดไปด้วยนะทุกคน อันนี้ปุ๊บกินไปนะกินไป craft ไปอยู่อย่างนี้แหละนะทุกคนนะที่เอาไอโซมาเพื่อที่ให้มันลด cooldown เร็วๆนะทุกคนนะกินไป craft ไปอยู่อย่างนี้ อันนี้ craft เสร็จแล้วมั้งถ้าเรากด skill craft ต่อไม่ได้แล้วแปลว่าจบแล้วตอนนี้ damage 11B แล้วถ้ามันมี skill อาซาโทสอะไรขึ้นมาเนี่ยอาซาทอสขึ้นมานะแสดงว่า skill craft เราจบแล้วถ้าเรากดตรงนี้นะทุกคนนะมันจะเป็นการแปลงร่างเป็นร่างมังกรนั่นเองแต่ว่าไม่ต้องใช้นะทุกคนนั้นจริงๆไม่จำเป็นต้องแปลงร่างก็ได้นะเพราะว่าลองแล้วนะความเร็วแม่งพอกันเลย <laughs> เล่นแปลงร่างกับเล่นไม่แปลงร่างถ้าไม่ต่างกันนะครับทุกคน แล้วก็กินไปอีกนะกินไป damage เราจะได้ประมาณ 14 15 14 15 B นะทุกคนแต่ถ้าเราแปลงร่างมันจะอยู่ประมาณ20กว่า B แต่ว่าความเร็วไม่แตกต่างกันต้องเลือกเอานะ คือถ้าเรา กดแปลงร่างเนี่ยมันก็เร็วกว่าจริงแต่ว่าต้องเปลี่ยนเป็นตอนที่เราเอาตัวละครซูบารุมานะ ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวนี้มาเนี่ยเราทำ quest ไง กดนี้กดกินให้หมดไปก่อนปุ๊บตอนนี้ลองวางไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดรอบนี้เล่นผ่านใช่ไหม quest Godly ที่เป็น quest นั้นอ่ะก็จะนับ1นะทุกคนนะ quest Godly เราสามารถดูตรงนี้ได้เนาะนี่ quest นี้นะครับทุกคนนะเห็นไหมมันให้เราเล่นคู่กับตัวละครชิมอน10รอบนะครับทุกคนก็จะได้นับเป็น1แต้มนั่นเองนะเกมนี้ถ้าเราเล่นชนะนะโอเคไหมเพราะว่าตัวละครชิมอนยังอยู่ตรงนี้นะยังไม่ได้ขายยังไม่ได้วางก็อยู่เนี่ยอัพเอาเงินที่เหลือก็ไปอัพชิมอนก็ได้นะ เงินที่เหลืออัพชิมอนนี่อัพชิมอนไปนะให้มันทำ damage แล้วก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็ตัวเงินนะเราก็กินตัวเงินเลยก็ได้นะตัวเงินที่เหลือก็กินไปเลยนะเพื่อเอา damage นะเห็นไหม14 10 10 14.7 แล้วนะทุกคนนะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับทุกคน กินต่อนะครับทุกคน กินต่อกินต่อ โอเคไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกินต่อปึ๊บกินให้ครบไปเลยนี่กินทุกตัวก็จะเหลือ2ตัว อันนี้เหลือ2ตัวในสนามโอเคไหมประมาณนี้นะทุกคนนี่เลยเล่นกันประมาณนี้สำหรับการทำ quest เราต้องเล่นแบบนี้ประมาณ10รอบนะเพราะเราต้องทำ Godly Quest ไงทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าพอจบ10รอบใช่ไหมก็เปลี่ยนตัวชิมอนนะครับเป็นซูบารุโอเคไหมพอเราเปลี่ยนชิมอนเป็นซูบารุแล้วเนี่ยเราเอาซูบารุมาวางประมาณตำแหน่งนี้แล้วกันนะเอาซูบารุมาวางประมาณตำแหน่งนี้ไม่ต้องอัพตัวละครนะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยเวลาเราโดน skill อะไรก็แล้วแต่จากบอสเนี่ยเราจะไม่โดน stun นะครับซูบารุมันจะรับ stun แทนโอเคไหมแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมมันจะเล่นเร็วขึ้นโอเคไหมพี่ไม่ต้องเล่นเกมที่2ให้ดูก็ได้มั้งเพราะว่าอธิบายประมาณนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจเนาะเอาซูบารุมาวางแทนนะแค่นั้นเองเปลี่ยนจากตัวนี้เป็นซูบารุนะครับแล้วก็เราก็ไม่โดน stun พอไม่โดน stun แล้วมันก็จะจบเร็วขึ้นตอนนี้เราใช้เวลาเล่นไปแล้ว12นาทีนะทุกคนถ้าเกิดใช้ซูบารุนะเท่าที่พี่เล่นมันได้9นาทีนะแบบเล่นนะเล่นแบบไม่ต้องอธิบายอะไรเลยเล่นแบบ skill ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยไปเรื่อยๆนะก็จบนะทุกคนนะหลักๆคือเราต้องใช้ skill นี้เพื่อเปลี่ยนธาตุ แล้วก็ใช้ skill นี้ในการกินพอกินเสร็จแล้วก็ไปใช้ skill craft พอใช้ skill craft เสร็จนะครับทุกคนเราก็ใช้ skill True Dragon กินตัวละครที่เราอัพอย่างเกมมี่ที่เราอัพ5ตัวเนาะ ตัวละ 200,000 200,000 ก็จะได้แต้ม1ล้านมานะถ้ามันไม่เต็มก็วางแกมมี่แล้วก็กินเพิ่มนะ ให้อันนี้มันเต็มทับ1ล้านจากนั้นเนี่ย พอหลอดเนี่ยมันเต็ม1ล้านเนี่ย ไอ้ skill craft มันจะใช้งานต่อได้นะความไอ้การที่มันเก่งขึ้นเนี่ยมันเก่งจาก skill craft นะยิ่ง skill craft เราใช้เยอะมันก็จะยิ่งเก่งนะประมาณนี้เห็นปะทำ damage อยู่ที่ 16.3B นั่นเองนะคือเร็วมากแล้วนะอันนี้ก็ใช้เวลาเล่นประมาณ13นาทีประมาณนี้นะโอเคเกมที่2พี่ไม่ต้องเล่นให้ดูก็ได้มั้งเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อคลิปมันจะยาวนะก็ถ้าใครไม่เจอประตูนะก็ลองออกเกมแล้วเข้าใหม่ดูนะเข้าเซิร์ฟ V ใหม่นะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้วิธีเล่นประมาณนี้แหละนะก็อย่าลืมเปลี่ยนตอนนี้เป็นซูบารุกันด้วยนะครับทุกคนนะซูบารุก็อยู่ในด่าน Survival ด่านล่าสุดนะตัวนั้นเลยซูบารุก็ EVO ให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่แทนตรงนี้นะแค่นั้นแหละเราก็จะกัน stun ได้แล้วมันจะทำให้เราเล่นจบเร็วกว่านี้พอสมควรนะพี่เล่นได้9นาทีนะ ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเนาะสวัสดีครับ